สวดมนต์อยู่ก็เลยอาจจะมาช้าเนาะวันนี้นะครับติดตามที่เพจนี้ด้วยเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับใครยังไม่ได้ยังทันไหมนะครับสวัสดีจ้าพี่พรนะครับสวัสดีจ้านะครับ สวัสดีจ้านะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะนะครับวันนี้ก็ขอให้นะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วขอให้โชคดีเนาะนะครับบางคนเพิ่งเข้ามาใครยังไม่ได้บ้างเมื่อคืนต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ถ้าใครซื้อทันนะให้รีบซื้อนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวเนี้ย นะครับโอเคนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมให้ดูก่อน บางคนยังไม่ได้เห็นขันน้ำมนต์เลยนะครับโอเคจ้าพี่พรสวัสดีจ้านะครับใครเข้ามาแล้วนะฮะสวัสดีจ้า แม่ๆนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็ขอแบ่งบุญแบ่งทานให้ทุกๆท่านเนาะขอให้เป็นส่วนร่วมในบุญเนาะก็ขอให้นะครับแฟนเพจที่น่ารักที่ติดตามที่เพจนะครับอาจารย์ต้นพ่อค้าสายบุญนะครับเพจนี้เป็นเพจสันบองนะนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับ ท่านค่ะท่านนะ เนี่ย มีคนฝันนะครับนะครับมีคนฝันเมื่อเช้าผมก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมนี่ครับแม่นะครับ ใครเข้ามาแล้วเนาะเลขทูบนะครับผมเชื่อว่าเลขทูบเมื่อคืนจุดนี้ครับเก้าหนึ่งศูนย์นะครับนะครับศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยนะครับเก้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันนะครับผมเชื่อว่าใบนี้นะฮะน่าจะให้โชคนะครับใหญ่กับทุกคนเลยเนาะ สบายจ้านะครับแล้วก็นะครับตัวนี้ด้วยนะนะครับบางคนเพิ่งเข้ามาเนาะ นะครับแล้วก็ในตัวนี้ด้วยนะครับนี่นะครับผมให้ดูเลย นี่ครับใครซื้อทันบ้างเนาะนะครับโอเคนะ สวัสดีจ้านะครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะทันไหมนะครับพี่สมมณีสวัสดีจ้านะครับโอเคจ้า ผมชอบตัวนี้นะ ผมชอบสี่สิบนะครับแต่หกเจ็ดเจ็ดเก้านี้มันซื้อไม่ได้แล้วนะครับนะครับให้ตั้งแต่วันแรกเลยเนาะแล้วก็ อันนี้ต้องให้ดูก่อนเนาะ นะครับแล้วก็ นะครับ เลขทูปนะครับ ครับนี่ครับโอเคนะ บางคนเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนะครับแล้วแต่ชอบนะแม่เนาะผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผมแบ่งปันให้เนาะกดแชร์ก่อนจ้านะครับโอเคนะแต่การบ้านนะครับการบ้านตัวไหนนั้นผมลงให้ในห้องแล้วเนาะการบ้านขอให้การบ้านนะครับที่งนงบน้อยเนาะขอให้นะครับได้การบ้านวันนี้ขอให้สอบผ่านทุกๆคนเลยเนาะสวัสดีจ้า นะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเที่ยงยี่สิบแล้วนะครับ คุณพี่สุรพลสิงแก้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากเนาะนะครับ โอเคนะใครที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับผมไม่รู้นะครับว่าบางคนชอบไม่ชอบเนาะนะครับผมไม่รู้ว่าบางคนชอบไม่ชอบแต่ว่าจริงๆแล้วเนาะนะครับความเชื่อของแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกันเนาะ นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมให้ดูเนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวเนาะนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ สี่สิบอั้นไหมแม่สี่สิบอั้นไหม คุณสุรพลสี่สิบไม่อั้นเนาะสี่สิบเนี่ยครับบางคนนะครับสี่สิบไม่อั้นส่วนมากมันจะอั้นก็คือเลขเลขดังนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแนวทางเท่านั้นนะครับ อั้นไหมครับอั้นไหมไอ้ตัวนี้มันอั้นไหมไม่อั้นเนาะกนกวานสวัสดีจ้านะครับสวัสดีจ้านะครับใครทันนะ คือต้องบอกว่าอันนี้คือสายด่วนสายด่วนตัวนี้นะครับคุณพี่คุณน้องนะครับสายด่วนตัวนี้นะครับนะครับผมต้องบอกเลยว่าสายด่วนตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใครที่เข้ามาชมแล้วกดแชร์ติดตามที่เพจนี้นะ โอเคไหม คือผมอ่ะผมจะไม่เอาเลขคนอื่นผมจะเอาดวงตัวเองนะครับไม่อั้นนะสี่ศูนย์ไม่อั้นนะพี่พรเนาะสี่ศูนย์ไม่อั้นนะ สี่ศูนย์ไม่อั้นนะ อั้นไหมครับสี่ศูนย์ห้าศูนย์จ้านะ นะครับบางคนบอกว่าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะนะครับไม่อั้นครับ แต่ห้าศูนย์อั้นนะ โอเคนะใครเข้ามาแล้วสวัสดีจ้าใครเพิ่งติดตามนะครับเพจครั้งแรกเลยนะครับยังทันนะผมต้องขออภัยเพราะเมื่อเช้าผมไม่ได้มาไลฟ์สดเพราะว่าอะไรครับเมื่อคืนผมไลฟ์สดไปแล้วเนาะแล้วก็นะครับแบ่งปันไปแล้วแต่ว่าผมเนี่ยสวดมนต์อยู่นะครับสวดอิติปิโสแล้วก็สวดคาถาเงินล้านร้อยแปดจบนะครับฝันว่าผีหลอกนะครับนะครับชอบไหมใครชอบนะครับนะครับไม่อั้นจ้านะครับตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่านะครับเมื่อปีที่แล้วมันก็ออกตัวนี้เมื่อปีที่แล้วออกตัวนี้นะครับทั้งทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยนะครับปีที่แล้วออกตัวนี้ทั้งอ่าอันนี้นะปีหกหนึ่งเนี่ยผมให้ดูนะนะครับบางคนเพิ่งเข้ามานะ โอเคจ้ะนะครับอันนี้คือสายด่วนนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับไม่อั้นค่ะนะครับตัวเนี้ยจำได้ไหมแม่นะครับผมให้ดูนะ เมื่อครั้งที่แล้วครับที่ผมจุดธูปเนี่ยนะครับเมื่อคืนอาจารย์จุดธูปนะ ครั้งที่แล้วที่ผมจุดธูปคือได้ตัวนี้นะอันนี้คืองวดที่แล้วนะจุดธูปได้สามสองหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับสามเจ็ดสองถูกไหมนะครับสามเจ็ดสองดังนั้นครับอันนี้คืองวดที่แล้วนะแต่ แต่เวลาผมจับเนี่ยผมจะจับก็คือหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะนะครับ อาจารย์นั่งจนถึง <laughs> โอเคจ้าแล้วก็เมื่อคืนผมจุดธูปได้ตัวนี้ครับ นะครับผมจุดธูปได้ตัวนี้ นะครับ โอเคไหม ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นนะครับเก้านะครับ เจ็ดศูนย์นะครับเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ เก้าเจ็ดศูนย์ไหมนะครับไม่อั้นค่ะนะครับดังนั้นครับผมก็เลยจำให้แบบนี้ เออนะครับห้าสองนี้คือสายด่วน ห้าสองนี้คือสายด่วนนะสองสองห้านี้นะครับก็คือระวังเบิ้ลนะ อันนี้คือชุดนี้นะครับ ใช่ใช่นะครับสาธุขอให้เป็นสี่ศูนย์ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับโอเคนะเดี๋ยวเราคุยกันต่อเลย